สวัสดีค่ะ เซลล์จุ๋มมี่ HondaMasuk ค่ะ วันนี้นะคะจุ๋มจะพาทุกท่านนะคะ มาชมกับรถยนต์ Honda Mobilio คันนี้ค่ะ รถยนต์ Honda Mobilio คันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น RS ค่ะ เป็นตัวท็อปของ Honda Mobilio นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 765,000 บาทค่ะ เดี๋ยวจุ๋มนะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาชม Honda Mobilio คันนี้นะคะ แบบรอบคันเลยค่ะนะคะ เริ่มด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้านะคะ จะเป็นกันชนหน้าแบบสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Gloss Black นะคะ พร้อมสัญลักษณ์ RS ค่ะ เพิ่มความสวยงามให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ พร้อมไฟหรี่แบบ LED ค่ะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ Mobilio คันนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะพามาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กรมดำนะคะ ขนาด 15 นิ้วค่ะ ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ จะมีมาพร้อมกับรถค่ะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวค่ะ รุ่น RS ของเรานะคะ มือจับจะเป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ มาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ สปอยเลอร์แบบสปอร์ตนะคะ ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถค่ะ สัญลักษณ์ RS นะคะ จะมีติดที่กระจังหน้านะคะ และฝาท้ายค่ะ กันชนหลังนะคะ จะเป็นกันชนหลังแบบสปอร์ตค่ะ สำหรับตัวท็อปนะคะ จะมีปลอกท่อไอเสียมากับรถด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีที่ปรึกษาการขายท่านไหนนะคะ มาแนะนำอะไรดีๆอีกนะคะ ลูกค้ารอชมได้เลย ค่ะจูบี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ